สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์มือสองถึงร้ายก็รัก 5 รุ่นที่คนชอบถามถึง เพราะรูปร่างหน้าตาดี ราคาดี แบบปีไม่ลึก แต่ลุงไม่แนะนำ มีรุ่นไหนเหตุผลอะไรรับชมได้ในคลิปนี้ครับ
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
ศูนย์บริการโอสุ 17 ปีแห่งความไว้วางใจ งานดีมีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน ครบจบที่เราติดก่อนประหยัดก่อน SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา 1. Chevrolet Sonic Gen ที่ 2 รหัส T300 เป็นรถในกลุ่ม subcompact car หรือว่า B segment ที่ทางเชฟโรเลตไทยเคยทำตลาดในบ้านเราช่วงปี 2012 จนถึงปี 2017 ด้วยดีไซน์ที่ดูโดดเด่นในคอนเซปต์บิ๊กไบค์4ล้อ และระบบช่วงล่างที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดในยุคนะครับ เมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน เครื่องยนต์เบนซินที่จำหน่ายในบ้านเรามี 2 ขนาด 1.4 กับ 1.6 ลิตร เป็นแบบ 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์วให้พละกำลัง 100 แรงม้า แรงบิด 130 นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ DSC 6 สปีด มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.73 ยาว 4.03 สูง 1.51 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.52 เมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 155 มิลลิเมตร ข้อดีรูปร่างหน้าตาการออกแบบที่ดูโดดเด่น ช่วงล่างสมรรถนะการขับขี่โดยรวมดี Handling หรือว่า Feeling พวงมาลัยดี ออปชั่นดี แอร์เย็น เครื่องเสียงติดรถให้มาไม่ขี้เหร่ และที่ลุงชอบมากๆก็คือไฟหน้าครับแบบ 6 ดวง เวลาที่เดินทางไกลตอนกลางคืนเนี่ยมันสว่างมากๆครับ ใช้งานได้ดี ข้อเสียอัตราเร่งตีนต้นไม่หวือหวา อัตราการสิ้นเปลืองไม่ได้โดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ปัจจุบันศูนย์บริการไม่มีต้องพึ่งอู่นะครับ แล้วก็อะไหล่หายากสำหรับบางคน และส่วนตัวนะครับควรมีอู่เฉพาะดูแลในบางกรณี ปัญหาและอาการประจำรุ่นที่พบบ่อยๆนะครับ อย่างแรกก็คือเครื่องกระตุกไฟ ABS โชว์เกียร์สะดุดเพราะการระบายความร้อนไม่ดี แต่ติดออยเกียร์แยกแล้วดีขึ้น ระบบไฟฟ้าค่อนข้างรวน วาล์วน้ำเปิดที่ 105 องศา ซึ่งในบ้านเรานะครับ มันสูงไปนิดนึง คอยจุดระเบิดของเดิมเป็นแบบชิ้นเดียว 4 หัว ถ้าเสียหัวใดหัวหนึ่งต้องเปลี่ยนยกชุด และมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เวลาที่คอยเสียแล้วเนี่ยเขาไม่นิยมใช้ของแท้ แต่เขาไปใช้ของเทียบอย่างลูคัส เพราะมันทนทานกว่า แต่ยุคหลังจากนั้นครับ เริ่มมีการดัดแปลง เอาคอยจุดระเบิดของ Honda มาใช้ มันถูกและทนกว่า หาเปลี่ยนได้ง่ายกว่าครับ ถ้าคิดจะหามาใช้งานเอง ส่วนตัวจะไปที่เครื่องยนต์ 1.6 เพราะมันจุกจิกน้อยกว่าและสมรรถนะดีกว่าเครื่องยนต์ 1.4 แต่ใครที่ใจถึงหรือใจกล้านะครับ แนะนำให้หาแบบรถที่วางเครื่องข้ามสายพันธุ์อย่าง Toyota กับ Honda มาแล้ว ก็จบแล้วก็สนุกไปอีกแบบครับ 2. Ford Escape Gen ที่ 1 รหัส BA และ Mazda Tribute รหัส EP ด้วยครับ เป็นรถในกลุ่ม Compact SUV ของทางค่าย Ford ที่จำหน่ายในช่วงปี 2001 จนถึงปี 2007 เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง Ford กับ Mazda เอาแพลตฟอร์มของ Mazda 626 มาทำเป็นรถรุ่นนี้ คู่แข่งในยุคนั้นก็คือ Honda CR-V กับ Toyota RAV4 โดยมีคอนเซปต์ความสมดุลระหว่างรถยนต์นั่งกับรถยนต์อเนกประสงค์ เครื่องยนต์เบนซินมี 3 ขนาด 2.0 ลิตร รหัส YF 2.3 ลิตร รหัส L3 และ V6 3.0 ลิตร รหัส AJ ให้พละกำลัง 129 จนถึง 200 แรงม้า แรงบิด 183 จนถึง 265 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับ 2 และขับ 4 ตัวขับ 2 เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ขนาดเล็ก 2.0 ในส่วนขับ 4 เราใช้ระบบการกระจายกำลังอัตโนมัติแบบหน้าหลังนะครับ ซึ่งเรียกว่า Control Track Through เกียร์มีแบบธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ 4 สปีด แต่เกียร์ธรรมดาหาได้ยากมาก เพราะคนส่วนใหญ่เลือกซื้อเกียร์อัตโนมัติครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.78 ยาว 4.44 สูง 1.77 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.61 เมตร ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น multi-link จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 210 มิลลิเมตร ข้อดีมิติของตัวรถกำลังดี คล่องตัวทั้งในและก็นอกเมือง ตัวถังแข็งแรง มีความอเนกประสงค์ ขนได้ทั้งคนและของ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระ 4 ล้อที่ลุยได้จริง ซึ่งโดยรวมแล้วถือว่าเป็น SUV มือ 2 ราคาประหยัด ข้อเสียกินน้ำมัน อะไหล่แพงกว่ารถญี่ปุ่น 2.0 อืด 3.0 จุกจิก ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ค่าซ่อมท่วมตัวรถทั้งนั้น ปัญหาและอาการประจำรุ่น อย่างแรกก็คือระบบระบายความร้อน มักจะพบปัญหาที่ปั๊มน้ำแล้วก็เทอร์โมสตัตบ่อยๆ ต่อมาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด หอน กระตุก ทำงานไม่ smooth ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ที่พบในต่างประเทศ เริ่มตั้งแต่ 150,000 จนถึง 160,000 กิโลครับ และเกิดสนิมที่ตัวถังกับช่วงล่าง ยิ่งในรถที่เอาไปลุยบ่อยๆ ยิ่งต้องหมั่นตรวจเช็คครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการติดแก๊สไม่ทน ส่วนใหญ่มันเกิดจากระบบความร้อนไม่นิ่งนะครับ เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบแก๊สไปด้วย ส่วนตัวถ้าคิดจะหามาใช้งานเอง จะเลือกที่ตัวเครื่องยนต์ 2.3 จบสุดแล้ว ไม่จุกจิกครับ และพละกำลังเพียงพอกับการใช้งาน 3. Ford Fiesta Gen ที่ 6 รหัส B299 รถซิตี้คาร์ระดับตำนานของ Ford ที่โดดเด่นในด้านดีไซน์สมรรถนะ และมียอดขายสะสมรวมทั่วโลกมากกว่า 22 ล้านคัน จำหน่ายอยู่ในช่วงปี 2008 จนถึงปี 2019 แต่ในบ้านเรานะครับ ตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปี 2017 body style นะครับ มีอยู่ 2 แบบก็คือแฮชแบ็กกับซีดาน เครื่องยนต์เบนซินที่จำหน่ายในบ้านเรามี 4 ขนาด 1.0 ลิตร EcoBoost แบบ 3 สูบ แบบ 4 สูบเรียงนะครับ Duratec และ 1.5 กับ 1.6 เป็น TiVCT ซึ่งก็คือระบบแปรผันแคมชาร์ฟแบบอิสระคู่ ให้พละกำลัง 96 จนถึง 125 แรงม้า แรงบิด 128 จนถึง 151 นิวตันเมตร เป็นรถแบบขับ 2 ขับหน้า เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 6 สปีด Power Shift มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.72 ยาว 3.95 สูง 1.45 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.48 เมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Twist Beam แต่จริงๆแล้วมันก็คือ Torsion Beam นั่นแหละ ข้อดีมิติตัวรถการออกแบบทั้งภายนอกและภายใน Handling สมรรถนะการขับขี่ ออปชั่นดีมากๆ ในยุคนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ข้อเสียโคตรจุกจิก อยู่อู่มากกว่าอยู่บ้าน อะไหล่โดยรวมแพงกว่ารถญี่ปุ่น รวมไปถึงค่าซ่อมค่าดูแลรักษาด้วยครับ ปัญหาและอาการประจำรุ่น อย่างแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเกียร์ Power Shift ซึ่งเป็นคลัตช์แบบแห้ง เวลาใช้งานไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ มันจะเสียต้องทำการซ่อมหรือว่าเปลี่ยน ค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะครับ อย่างเช่นก้ามปูเนี่ยก็ตกประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทแล้ว เวลาเทียบกับราคารถมันเลยดูสูง ต่อมาระบบเซ็นเซอร์ ABS รวน ระบบไฟบรรจุแบตมีปัญหา ส่วนช่วงล่างก็จะมีโช้คอัพกับลูกปืนล้อที่เสียเร็ว และที่คลาสสิกสุดๆ ก็คือไฟโชว์ขึ้นทุกดวง จนเรียกว่าไฟปาร์ตี้โชว์นะครับ ส่วนอาการเนี่ยเราต้องไปเช็คดูในระบบว่ามันเกิด error ที่ตัวไหน ใครที่คิดจะหามาใช้งานโดยส่วนตัวลุงไม่แนะนำนะครับ เพราะส่วนใหญ่แทบจะเกือบ 100%เลยเจอรถที่มันมีปัญหาจุกจิกมา เจ้าของทนไม่ไหวเลยขายทิ้ง แต่เป็นรถที่ผู้หญิงชอบและทักมาถามลุงเสมอนะครับ เพราะว่ามันสวยและมีราคาถูก แต่พอซื้อมาใช้แล้วนะครับร้องกันเป็นแถว เพราะว่าค่าซ่อมมันสวนทางกับราคาของตัวรถมาก อีกอย่างหนึ่งต้องใช้อู่เฉพาะทางช่วยด้วย ไม่อย่างนั้นนะครับ บางเคสไม่จบ สำหรับใครนะครับที่ใจรักบอดี้รุ่นนี้จริงๆ แนะนำให้ซื้อแบบย้ายเครื่องข้ามสายพันธุ์มาใช้งานจบกว่าครับ 4. Ford EcoSport Gen ที่ 2 รหัส B515 เป็นรถในกลุ่ม Subcompact SUV ของทางค่าย Ford จำหน่ายอยู่ในช่วงปี 2012 จนถึงปี 2023 แต่ในบ้านเรานะครับจำหน่ายอยู่ในช่วงปี 2014 จนถึงปี 2018 แค่ 4 ปีก็มากเกินพอแล้วครับ ตอนเปิดตัวเป็นรถที่มี Impact อยู่พอสมควร โดนใจคนชอบรถสไตล์นี้สุดๆ รถทรงลุยที่เน้นใช้งานในเมืองเป็นหลัก แต่ก็ยังสามารถลุยได้ในระดับหนึ่ง และในยุคนั้นไม่ค่อยมีตัวเลือกรถแบบนี้มากนัก เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร เราเรียกว่ารหัสซิกมานะครับ เป็นแบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว TIVCT ให้พละกำลัง 110 แรงม้า แรงบิด 142 นิวตันเมตร แต่เป็นแบบขับ 2 ขับหน้านะครับ อันนี้ถือว่าเสียดายมาก ๆ ในส่วนของเรื่องเกียร์ มีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และอัตโนมัติ 6 สปีด เป็นแบบ Power Shift เช่นเดียวกัน แต่เป็นที่น่าเสียดายในบ้านเรามีเฉพาะแบบขับ 2 ขับหน้าเท่านั้น ในส่วนของระบบส่งกำลังนะครับ มีแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ Power Shift 6 สปีด ในส่วนของเกียร์ธรรมดาอยู่เฉพาะรุ่นล่างเท่านั้นครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.76 ยาว 4.24 สูง 1.65 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.52 เมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 209 มิลลิเมตร ข้อดีเป็นรถที่ทัศนวิสัยดี ขับสนุกคล่องตัวในเมือง พวงมาลัยเบาก็จริงแต่มีความแม่นยำ เอาเป็นว่า feel การขับขี่เนี่ยคล้ายกับ Ford Fiesta ครับ ที่แตกต่างออกมานิดนึงก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่าง มันสูงก็จริงครับ แต่ไม่โยนมากถือว่าทำได้ดี เกาะถนนดีมีความอเนกประสงค์นะครับ เบาะเวลาที่เราพับแล้วเนี่ยสามารถใส่ของได้ถึง 705 ลิตรทีเดียว ด้วยความที่เป็นรถ ground clearance สูงนะครับ ตอนน้ำท่วม 54 เนี่ยระดับประมาณ 50 เซนสามารถลุยได้สบายๆครับ ข้อเสียถึงเป็นรถที่ขับสนุกก็จริงนะครับ แต่กำลังเครื่องยนต์ไม่หวือหวา ไม่ควรกระชากลากรอบเล่นนะครับ ขับไปเรื่อยๆ ถือว่าโอเค ไม่มีเครื่องยนต์ดีเซล และไม่มีระบบขับ 4 มาให้นะครับ เลยทำให้มันขาดความสนุกไปนิดนึง ในส่วนของศูนย์บริการ เวลาที่เราเอารถเข้าศูนย์ ค่อนข้างตอบสนองช้า เดาว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับ ปัญหาและอาการที่พบนะครับ ส่วนใหญ่มากกว่า 90%เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเกียร์ Power Shift มาแล้ว มีการซ่อมกันมาแล้ว ต่อมาก็คือกล่องควบคุมเกียร์หรือว่ากล่อง TCM เสีย ลุยน้ำบ่อยๆ เจอเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ ABS และระบบช่วงล่างครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพและลูกปืนล้อแตก อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบระบายความร้อน และระบบแอร์ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักของคนที่ใช้รถรุ่นนี้ตอนหน้าร้อนครับ ถ้าลุงคิดจะหามาใช้งานเอง ส่วนตัวนะครับ จะเลือกรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Ambient เพราะว่ารุ่นนี้นะครับมีเกียร์ธรรมดา คุณจะตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเกียร์อัตโนมัติ Power Shift ไปได้เลย แต่มันมีจำนวนรถน้อยมากๆ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาซื้อก็มักจะเลือกใช้เกียร์อัตโนมัติเป็นหลักครับ ซึ่งในส่วนของเกียร์ธรรมดา ถือว่าเป็น rare item นะครับ และหลายๆ คนไม่รู้ว่ามันมีขายด้วยซ้ำแต่สำหรับใครที่มีรถอยู่แล้วนะครับ และเป็นเกียร์อัตโนมัติ อยากจะเปลี่ยนไปใช้เกียร์ธรรมดา ลุงแนะนำให้ลองทักเข้าไปที่ YRC Racing นะครับ หรือว่าช่าง Y ลองพูดคุยรายละเอียดดูครับ ว่าเขามีของไหมสามารถทำได้หรือเปล่านะ 5. Kia Carnival Gen ที่ 1 รหัส KV เป็นรถในกลุ่ม Mid Size MPV ของทางค่ายเกาหลี จำหน่ายอยู่ในช่วงปี 1998 จนถึงปี 2005 และถือว่าเป็น MPV หรูรุ่นแรก ๆ ที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรา เนื่องจากว่าตอนเปิดตัวราคาไม่แพงมากนะครับทำให้เศรษฐีเมืองไทยเนี่ยซื้อมาใช้กันอยู่เยอะอยู่พอสมควร เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร รหัส K5 หรือบางคนรู้จักกันในชื่อ Delta V6 เป็นเครื่อง V6 Double Overhead Camshaft 24 วาล์วให้พละกำลัง 165 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร เป็นรถแบบขับ 2 ขับหน้า เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด และใน gen ที่ 1 ช่วงท้าย gen หลายคนไม่รู้ว่ามีไอเทมลับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ 2.9 ลิตรนะครับ CRDI เข้ามาจำหน่ายด้วย แต่มันมีจำนวนไม่เยอะมากครับ แค่หลัก 10 คันได้ เวลาไปซื้อมือ 2 และเจอเครื่องยนต์ 2.9 ดีเซลนะครับ ให้ลองเช็คดูข้อมูลที่หน้า 18 ว่ามันเคยถูกเปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่า ถ้าไม่เคยก็แสดงว่าเป็นรถแท้ครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.90 ยาว 4.93 สูง 1.76 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.89 เมตร ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 150 มิลลิเมตร ข้อดีก็คือความกว้างขวางและความอเนกประสงค์ของห้องโดยสาร เป็นรถที่สามารถพับเบาะได้ ถอดออกได้ นั่งได้จริงทั้ง 3 แถวครับ ประตูเป็นแบบสไลด์ ช่วงล่างนุ่มนวล ออปชั่นจัดเต็ม เมื่อเปรียบเทียบกับราคาในยุคนั้นถือว่าคุ้มมาก ราคามือสองตอนนี้ก็ถูกมากเช่นเดียวกันครับ ข้อเสียอัตรากินน้ำมันถือว่าดุครับ 6-8 กิโลลิตรในเมือง ค่าซ่อมค่าดูแลรักษาสูงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรถญี่ปุ่น อีกอย่างหนึ่งครับ ต้องใช้อู่เฉพาะในการดูแล ปัญหาและอาการประจำรุ่นนะครับ หลักๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนและระบบเกียร์สำหรับคนที่ใช้เครื่องเดิมๆนะครับร้อยละประมาณ 80-90% เนี่ยเคยเจอเครื่อง overheat มาแล้วกันเกือบทั้งนั้น ไม่ก็เกียร์พังนะครับ ขึ้นยานแม่หรือขึ้นรถสไลด์กันเป็นว่าเล่น และค่าอะไหล่โดยรวมค่อนข้างแพงนะครับ เวลาซ่อมไม่ถึงแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เรื้อรังกลายเป็นจุกจิก ซ่อมไม่จบ หรือบางคันนะครับ กัดฟันซ่อมจนจบไปแล้ว พอถึงรอบหรือว่าถึงอายุที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็มักจะเจอปัญหาแบบนี้อีก ถ้าคิดจะหามาใช้งานเอง ส่วนตัวจะไปมองที่เครื่องยนต์ 2.9 CRDI ครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ย้ายข้ามสายพันธุ์ไปอยู่กับเครื่องโตโยต้าอย่าง 1MZFE เลย ค่าดูแลรักษามันถูกกว่าซ่อมจบกว่าใช้งานได้อีกยาวๆครับ ลุงแถมให้อีกนิดนึงติดแก๊สทนด้วยครับ โดยรถทั้ง 5 รุ่นที่คนส่วนใหญ่ถามถึง เพราะราคาถือว่าต่ำถ้าเปรียบเทียบกับรถแบบเดียวกันในท้องตลาด และปีไม่ลึก ยกตัวอย่างเช่น Kia Carnival นะครับ ปี 2003 ถึงปี 2005 บางคันยังอยู่ที่หลักหมื่นอยู่เลย หลายคนเลยกลายเป็นแมงเม่าเข้าไปหาซื้อมาใช้ แต่พอซื้อแล้วพอถึงเวลาซ่อม ก็จะรู้ว่าค่าซ่อมบำรุงค่อนข้างสูง และบางคันซ่อมไม่จบ พบปัญหาตามที่ลุงบอก เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ